ตอนนี้ผมกำลังมาอยู่ที่ทุ่งบัวตองนะครับ เต็มเขาเลย เขาทั้งลูก มีแต่ดอกบัวตอง เขาให้ขับรถวนดู งานเขา นี้ ว่ามัน มีหินเกิดครับ ก็ทั้งลูกคงจะถ่ายไม่หมดนะครับคงเท่านี้แหละ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาสร้างไว้ บนสันเขาให้เป็นจุดชมวิวนะครับ เนี่ยเขาทำยื่นออกมา สรุปแล้วบัวตองบนเขานี้ก็น่าจะเป็นการปลูกนะครับ เพราะที่นี่คือแม่เมาะ เขื่อนแม่เมาะการไฟฟ้าแม่เมาะเหมือง ถ่านหินลิกไนท์แม่เมาะเขามีการจัดงานระหว่างยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดนะครับถ้าใครจะมา ถ้ามองลงข้างล่างจะเห็น การทำเหมือง ถ่าน หินมา ให้คนมาเที่ยวเพื่อจะดับ รัศมีคำว่ามลภาวะเป็นพิษ จากเขื่อนแม่เมาะ จุดนั้นก็คือจุด ที่ทำเป็นหอส่องดูนก ดูทางไกลมีกล้องขยายครับ อันนี้คือทุ่งบัวตองนะครับจะถ่ายสามร้อยหกสิบองศา ที่อยู่บนเขา เอาลูกนี้ ก็มองลงข้างล่างก็เป็นวิวที่สวยงามมาก อันนี้เป็นวิ่งอยู่ระหว่างกลางเขาที่เขาทำไว้ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่ง อันนี้กำลังวิ่ง ที่ ลาน นี้ก็ เป็นทุ่งบัวตอง เพียงเท่านี้นะ มา เยอะมากที่สำคัญ ตอนนี้ผมอยู่บนจุดชมวิวของเขื่อนแม่เมาะนะครับที่เห็นคือเขื่อนแม่ขามบ่อตกตะกอนหมู่บ้าน อันนั้นคือบ่อของเหมืองครับ เขาจะมีหมายเลขบอก ข้างบนนี้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหน ก็ข้างล่างก็เป็นทุ่งบัวตองบนเขาลูกหนึ่งก็คือเขาปลูก นั่นคือตัวเหมือง ตัวเหมือง องศา ก็ วันต่อไปก็คงสุโขทัยพิษณุโลก พิจิตรทุ่งทานตะวันที่ลพบุรีก็กลับเลยสำหรับทริปนี้ สิบห้าวันครับ